จากเคยใส่สูทมือจับปากกานั่งอยู่ในห้อง มาจับไม้ใส่ชุดนักร้องกล่อมแฟนอยู่หน้า เวที เที่ยวทางให้สุดเส้น อย่าถอยหลังให้คนย่ำยีสานต่อความฝันเต็มที่หัวใจดวงนี้ไม่เคยหวั่นไหว ฝากความหวังไว้ ทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มร้อยอีกหลายชีวิตที่ยังเฝ้าคอย กี่ฝันกี่วาดหวังไว้ ฝ่าดงความท้อ เอาไปต่อด้วยกำลังใจ จากแฟนเพลงที่เคยมอบให้ ยังอบอุ่นใจทุกครา เกรียงไกรอิสานศิลป์คงเคยได้ยินอยู่หนอแฟนแฟนเสียงปรบมือเชียร์กันเหนียวแน่น แฟนแฟนให้ความเมตตา หมอลำน้องใหม่ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยแรงศรัทธา ความรักและความเมตตาที่แฟนส่งมา คือกำลังใจ จากเคยใส่สูทเมื่อจับปากกานั่งอยู่ในห้อง มาจับไม้ใส่ชุดนักร้องให้โด่งดัง งานเขาเลยลายแฟนเพลงที่รักยังบอกเคยลืมทุกความห่วงใย ฝากชื่อหมอลำเกรียงไกร เอาไว้สักวง แน่เด้อ บอสเกรียงไกรสวัสดีครับ เกรียงไกรอิสานศิลป์คงเคยได้ยินอยู่หนอแฟนแฟนเสียงปรบมือเชียร์กันเหนียวแน่น แฟนแฟนให้ความเมตตา หมอลำน้องใหม่ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยแรงศรัทธา ความรักและความเมตตาที่แฟนส่งมา คือกำลังใจ จากเคยใช้สูตรมือจับปากกานั่งอยู่ในห้อง มาจับไม้ใส่ชุดนักร้องให้โด่งดัง งานเขาหลายๆแฟนเพลงที่รักยังบอกเคยลืมทุกความห่วงใย ฝากชื่อหมอลำเกรียงไกร เอาไว้สักวง แน่เด้อ ฝากชื่อหมอลำเกรียงไกร เอาไว้ สักวง แน่เด้อ
เสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับบอสเกรียงไกรหรือว่าบอสจีเทคครับ
ขอบคุณกำลังใจนะครับจากพี่น้องนะครับชาวอำเภอเมืองอุดรธานีทุกท่านนะครับ
ครับ ขอบคุณทุกความรักทุกความเมตตาครับที่มีให้กับบอสผู้นำทีมงานของเรานะครับบอสเกรียงไกรหรือว่าเรียกสั้นๆ คือบอส G-Tech นั่นเองนะครับพี่น้องนะขอบคุณทุกความฮักขอบคุณทุกความเมตตาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์นำนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่น้องชาวอุดรธานีทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอกราบนะครับไปยังพระเดชพระคุณนะครับพระอาจารย์เจ้าวาด
ครับ
นะครับ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำชุมชนนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่นะครับที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องเรานะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้เมตตาให้ทางหมอลำนะครับ คนรุ่นใหม่เกรียงไกรอีสานศิลป์ซึ่งฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่1นะครับงานนี้ก็เป็นงานที่10
ครับ
กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อาจจะร้องจางๆไปสักหน่อยนะครับ
ว่าได้กินปลาแดกมาติมือเนี่ย
กินปลาแดกมา3 ขวดแล้วแต่ก็ยังจางคือเก่าอยู่
เฮ้ยเนาะ
ร้องที่อะไรก็ตื่นเต้นทุกที แต่วันนี้โชคดีร้องไม่ผิด 10 กว่างานที่แล้วผิดทุกงานเลย เป็นครูง่ายกว่าเยอะเลย
ใช่ไหมครับอยู่ในห้องแบบว่าเป็นครูสอนหนังสือง่ายกว่าร้องเพลง
ครับ ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเป็นครูมาเป็นนักร้องนะครับต้องขอประทานอภัยถ้าเกิดไม่เพราะนะครับก็ต้องฟังนะฮะ
มวนบ่พี่น้องมวนบ่
โอ้ยแสดงว่าญาติพี่น้องแถวนี้เยอะอยู่เด้อนี่เด้อ
แล้วปลอบใจคนเก่งตัวบอลแถวนี้นะ
ตีเพื่อนโกหกตี
<laughs> ผมหยอกกันซื้อ
ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับใจดีที่ทำให้มีเวทีตรงนี้นะครับแล้วก็พาพวกเราไปให้ชมฟรีทั้งหมด
ครับ
15 คิวงานนะครับขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์นะครับอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะปรบมือให้กับเจ๊ฟองเบียร์หน่อยคร
สัวดครับ
บ เป็นเลขเฮงของบอส
ครับ
15 นะครับเพราะนั้นฤดูกาลแรกนะครับเราเปิดให้ชมฟรี 15 คิวงานนะครับแล้วขอบคุณไปยังวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน G-Tech นะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียว P-Tech ปวชเรียนฟรีปวสเรียนถูกระหว่างเรียนมีรายได้จบแล้วมีงานทำสมัครเรียนครั้งแรกกับบอสนะครับมีทุนการศึกษาเริ่มต้นการเรียนให้ 5,000 บาทนะครับ
สามารถสมัครได้เลยไหมครับวันนี้
สมัครได้เลยมีลูกหลานที่กำลังจบม.3 หรือจบมานานแล้วไม่เรียนต่อมาสมัครกับบอสได้ด้านหลังเวทีเลยนะครับ
ถ้ากังวลว่าเอ๊ะสมัครแล้วจะไปเรียนยังไงอยู่ยังไงล่ะฮะ
เรามีหอพักให้อยู่ฟรีนะครับแล้วก็มีรถรับส่งจากหอพักไปที่วิทยาลัยฟรีเช่นกัน
โอ้สุดยอดเลยครับผม
แล้วก็น้ำปลาร้าตาบอส G-Tech นะครับ
อร่อยนัวคู่ครัวคู่คุณ
ใส่น้อย
แซ่บหน่อย
ใส่หลาย
เค็มเค็ม
ทุกที่เลยสิขายได้บอน้องแบง แล้วก็น้ำดื่มตราบอส G-Tech นะครับดื่มเมื่อไหร่
สดชื่นครับ
ครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเพราะว่าถ้าอยู่นานแล้วนี่ไฟจะไปเผาหน้าแดนเซอร์หยืดนะฮะ
เอาพร้อมๆกับบอสจีเทคครั
อีกหนึ่งเพลงครับ
บ
ใครลุกเต้นกับบอสนะครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะให้ถูกหวย รวยเบอร์นะครับ นกมักเมียเขา ขันอกยานคนได้ยิน จำต้องเกินกินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอด
เอาบอสพี่น้อง
ขอดูหางเครื่องเมืองอุดรหน่อยเร็ว มาแล้วมาแล้ว รักนางอ่อนโอมมากอดก้อนเจ้า ตัดใจทำเมามัว ตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวแล้วเบิ่งมุมได้ มาสวยลาวัน หัวใจสะเทือนแข้งขามันสั่นเมื่อจับกันส่งสายตามา เข้าไปหานั่งเออเขาด่าว่าบอสมันสัวการเกิด ของผู้เป็นผัวก็อยากคิดตัว คือคิดเอาไว้ นางบอกกล้าบอกได้แต่เก็บกันเอาไว้ภายใน จดหมายว่าตอบบ่มีข้อใด มันอยู่ทางใจบอก บอกกล้า อกหักเมียเขา คันว่าขยานคนได้ยิน จำต้องเกินกิน ก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอด ไว้ในใจ ยามคิดกับผัวอยากเข้าไปกอด ได้แต่คิดซื่อๆดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตา อาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเห็นทางน้องเป็นแม่ บ่ยอเสียว เรื่องอดีตไอ้บอกได้เว้าที่มีฮักเอาแต่เจ้าเคย ผัว ขอเสียงแม่ห้างอุดรธานีหน่อยเร็ว โอ้หลายอยู่ตัวนี้ อย่ายอมแพ้เด้อลำโพงข้างซ้ายลำโพงข้างขวาสู้เอาเด้อ ส่วนมากอุดรธานีมีแต่สาวโสด อกหักเมียเขา คันว่าขยานคนได้ยิน จำต้องเกินกินกอดความเหงา บัดยามคิดฮอด ไว้ในใจ ยามคิดกับผัวอย่าเข้าไปก่อน ได้แต่คิดซื่อๆดอก บอกกล้าเสียงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา อาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเห็นทางน้องเป็นแม่ บ่ยอเสียว เรื่องอดีตไอ้ บอกเคยว่ายินดีเอาเขาเป็นน้องเคยมีบัว ขอเสียงแดนเซอร์ชายแท้หน่อยเร็ว แม่นบ่น้อ
สวดพี่น้อง เป็นยังเดี๋ยวนี้
อี
เดี๋ยวให้กำลังใจบ่หรือจังไหนให้กำลังใจบ่เนี่ย
บอสลองเสียงจางค่ะ
โอ้ย
บอดได้นี่
โอ้ย จดชื่อไว้แน่หัก500โอ้ยคือมาว่าความจริงแท้
บ่ได้แท้ราคาตัวมื้อนี้นะ
โอ้ย หลงดีใจนึกว่ากรี๊ดให้กำลังใจ